บทที่ เก้าสิบสี่ หัวใจไททัน แม้ซื่อเฟิงจะตกใจ แต่เท้าของเขาไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว รูปร่างของเขากลายเป็นภาพรำขณะที่เขาเร่งวิ่งไปยังหัวใจไททันที่อยู่ตรงกลางเกราะกั้น จากนั้นเขาก็ใช้สายตาสังเกตการกับตัวตลกมืด ไม่ทราบ ซื่อเฟิงตกใจ นอกจากข้อมูลที่แสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวตลกมืดจริง ๆ แล้ว ไม่มีข้อมูลอื่นแสดงออกมาเลย ทั้งหมดเป็นเพียงเครื่องหมายคำถาม มีเพียงสองความเป็นไปได้สำหรับสถานการณ์แบบนี้ ข้อแรก คือตัวตลกมืดใส่อุปกรณ์พรางตัวขั้นสูง อีกข้อหนึ่งคือพลังของมันแข็งแกร่งเกินไปทำให้สายตาสังเกตการขั้นพื้นฐานไม่สามารถระบุได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นสถานการณ์หลังที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ ตามความทรงจำของซื่อเฟิง ตัวตลกมืดเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตลึกลับ พวกมันมักสวมเสื้อผ้าตลกที่มีระฆังมากมายเป็นของประดับ พวกมันดูเหมือนมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ อย่างไรก็ตาม พวกมันก็ไม่ใช่วิญญาณที่มีชีวิตเช่นกัน แต่ละตัวมีพลังแข็งแกร่งมาก พวกมันสามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ และสามารถมาและไปได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ แม้จะเป็นพระราชวังแห่ง ราชอาณาจักรดวงจันทร์ดาว พวกมันก็ยังสามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ซื่อเฟิงเคยเห็น เอ็น พี ซี ดรูอิดขั้นที่ สาม ตายด้วยน้ำมือของตัวตลกมืดมาก่อน วิธีการโจมตีของพวกมันช่างไม่อาจลืมเลือน การโจมตีเหล่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหลีก มนุษย์ที่น่าชิงชัง เจ้ากล้าบุกเข้ามาในที่นี่อย่างไร ตัวตลกมืดมีใบหน้าพันด้วยก้าสีดำ แสดงเพียงดวงตาแรงเร่าร้อนสองดวงเท่านั้น แม้จะมองไม่เห็นสีหน้าโกรธของมัน แต่น้ำเสียงของมันแสดงความปั่นป่วนอย่างยิ่ง แถบแสงพลังงานสีเขียวแถบแล้วแถบเล่ากำลังถูกตัวตลกมืดดูดซับอยู่ เห็นได้ชัดว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ จึงไม่สามารถลงมือกับซื่อเฟิงได้ สถานการณ์นี้ทำให้ซื่อเฟิงมีโอกาสป้องกันพิธีกรรมการผสมผสานนี้ และสร้างความเสียหายอันหนักหน่วงให้กับตัวตลกมืด มิฉะนั้นเมื่อช่วงเวลาวิกฤตนี้ผ่านไป ตัวตลกมืดที่สามารถฆ่าแม้แต่ดรูอิดขั้นที่ สาม ได้ จะฆ่าซื่อเฟิงในทันทีด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียว ไซเบอร์จัดการมันให้ข้า ตัวตลกมืดเร่งรีบ ฟัด ซื่อเฟิงใช้พลังทั้งหมดของเขา ด้วยการสะบัดข้อมือ เสียงระเบิดดังลั่นขึ้น ดาบปฐพีนรก กลายเป็นแสงสีดำแถบหนึ่ง เจาะตรงไปยังวงกลมเวทมนต์ที่กำลังดูดซับพลังงานจากหัวใจไททัน แจ้ง ดาบปฐพีนรก อาวุธเวทมนต์ที่ประสบความสำเร็จในทุกความพยายามก่อนหน้านี้ ถูกขวางไว้นอกเวทมนต์อาเร มันสร้างประกายไฟสีขาวสว่างขณะชนกับเวทมนต์อาเร ไม่สร้างความเสียหายใดๆต่อเวทมนต์อาเรดูดซับเลย มนุษย์ที่น่าสงสาร เจ้าคิดหรือว่านักดาบตัวน้อยอ่อนแออย่างเจ้า จะทำลายเวทมนต์อาเรของข้าได้ ยอมแพ้และกลายเป็นอาหารของไซเบอร์เสียเถอะ ใครจะรู้ข้าอาจจะปล่อยวิญญาณของเจ้าไป มิฉะนั้นเตรียมรับความเจ็บปวดไม่รู้จบหลังจากที่เจ้าตาย ตัวตลกมืดขู่ ในขณะนี้นรกสุนัขวิ่งเข้ามา เจ้าเป็นเพียงตัวตลก แต่กล้าพูดเหลวไหล เจ้าคิดหรือว่าข้าไม่มีทางจัดการกับเจ้า ซื่อเฟิงเยาะเย้ย เขาหยิบม้วนเวทมนต์สีเทาเข้มออกมาจากกระเป๋า ไม่ เจ้าบ้าไปแล้วอย่างแท้จริง เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ากำลังพยายามทำอะไร ตัวตลกมืดตะโกนด้วยความตกใจอย่างกระทันหัน หลังจากเห็นม้วนเวทมนต์สีเทาเข้มนี้ นี่เป็นหนึ่งในสามม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองเท่านั้น ที่ซื่อเฟิงครอบครอง กระแสทำลายล้าง มันมีความสามารถในการกลืนกินธาตุเวทมนต์ทั้งหมด เปลี่ยนให้เป็นศูนย์ ม้วนเวทมนต์นี้เป็นจุดสูงสุดของม้วนเวทมนต์ขั้นที่สอง ทันใดนั้นธาตุเวทมนต์ในใจกลางเกราะกั้นพลุ่งพล่าน กลายเป็นความรุนแรงเหลือใช้ ตามมาด้วยการที่มันเริ่มหยุดตัว เวทมนต์อาเรดูดซับประกอบด้วยธาตุเวทมนต์ ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงโชคชะตาไม่ได้ขณะที่มันยุบตัวและระเบิด เวทมนต์อาเรทั้งหมดเหมือนกับทอดถั่วทำเสียงแตกใส่ เวทมนต์อาเรระเบิดอย่างดังลั่น กระจายเคลื่อนกระแทกพราวพรายแถบแล้วแถบเล่า ซื่อเฟิงเปิดใช้ดาบปกป้องทันที กลายเป็นภูมิคุ้มกันต่อความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลหกครั้ง จากนั้นเขาก็วิ่งไปยังหัวใจไททัน อย่างไรก็ตาม การเก็บหัวใจไททันไม่ใช่เรื่องง่าย ซื่อเฟิงต้องใช้พลังงานทั้งหมดที่หัวใจไททันมี หรือเขาต้องมีกุญแจเพื่อเอาเกราะกั้นออก โชคดีที่ซื่อเฟิงมีกุญแจ ท่ามกลางการระเบิด ซื่อเฟิงปลดล็อกเกราะกั้นที่ปกป้องหัวใจไททัน จากนั้นเก็บมันไว้ในกระเป๋า คลื่นกระแทกที่สร้างโดยกระแสทำลายล้าง ส่งนรกสุนัขปลิวไป ปะทะอย่างรุนแรงเข้ากับกำแพง กำแพงแตกออกเป็นรูปใหญ่แมงมุม ตามมาด้วยนรกสุนัขที่ตกลงมาบนพื้นอย่างแหกและไม่ลุกขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตาม คลื่นกระแทกจากการระเบิดไม่ทำร้ายตัวตลกมืด ราวกับมันผ่านร่างกายของมันไป ร่างกายของตัวตลกมืดดูเหมือนไม่มีอยู่ในระนาบการดำรงอยู่นี้ อย่างไรก็ตาม การโต้กลับจากพิธีกรรมเวทมนต์ที่ล้มเหลว ได้สร้างความเสียหายอันใหญ่หลวงให้กับมัน ตัวตลกมืดจ้องซื่อเฟิงอย่างเงียบงัน มีความตั้งใจที่จะลงมืออย่างรำไร หึ มาเถอะถ้าเจ้ามีความสามารถ ซื่อเฟิงยิ้มอย่างดูถูก ขณะที่เขาเหยียบม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองสีน้ำเงินเข้ม ซื่อเฟิงได้รับหัวใจไททันแล้ว แม้ว่าเขาตาย ไอเทม quest ก็ไม่สามารถ drop ได้ ตัวตลกมืดก็อ่อนแอลงมากเช่นกัน และมากที่สุดก็จะแข็งแกร่งกว่าเขาเพียงเล็กน้อย ซื่อเฟิงยังมีม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองอีกสองแผ่น เลวร้ายที่สุด เขาจะพินาศไปพร้อมกับตัวตลกมืด เขายังสามารถฟื้นคืนชีพหลังจากตายได้ แต่ถ้าตัวตลกมืดตาย มันก็จะตายจริงๆ มนุษย์ที่น่าชิงชัง ข้าจะปล่อยเจ้าไปครั้งนี้ เราจะพบกันอีกไม่ช้าก็เร็ว จะเป็นความตายของเจ้าเมื่อถึงเวลานั้น ตัวตลกมืดยอมแพ้ความคิดที่จะกำจัดซื่อเฟิง หลังจากเห็นม้วนเวทมนต์ มันเพียงทิ้งคำพูดโหดร้ายไว้ ขณะที่มันหายไปจากห้องควบคุม พร้อมกับนรกสุนัข ซื่อเฟิงรอสักครู่อย่างเงียบงัน หลังจากยืนยันว่าไม่มีการเคลื่อนไหวจากสภาพแวดล้อม เขาก็ถอนใจด้วยความโล่งใจ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้เก็บม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองไป เขาไม่ปรารถนาจริงๆ ที่จะใช้ม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองและพินาศไปพร้อมกับตัวตลกมืด อย่างไรก็ตาม จากสติปัญญาของตัวตลกมืด มันก็จะทำการเลือกที่ถูกต้องเช่นกัน ซื่อเฟิงได้รับหัวใจไททันแล้ว เขาหยิบม้วนกลับและเริ่มสวดมนต์ สามสิบ วินาทีต่อมา ซื่อเฟิงกลายเป็นแสงสีขาว หายไปจากห้องควบคุมเช่นกัน หลังจากซื่อเฟิงหายไป ตัวตลกมืดปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แสงแดงที่เปล่งออกมาจากดวงตาของมัน สว่างยิ่งขึ้นตอนนี้ เห็นได้ชัดว่ามันไม่คาดคิดว่าซื่อเฟิงจะระมัดระวังขนาดนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบ ซื่อเฟิงไม่เคยเก็บม้วนเวทมนต์ขั้นที่สองไป มิฉะนั้นมันจะมีโอกาสฆ่าซื่อเฟิง มนุษย์ที่น่าชิงชัง วิธีการที่ข้าใช้เวลากว่า สิบ ปีวิจัย เพื่อดูดซับพลังงานจากหัวใจไททัน เมื่อข้าฟื้นตัวข้าจะทำให้เจ้าขอตายอย่างแน่นอน ตัวตลกมืดเห่าหอน มันโบกมืออย่างกระทันหัน และใบมีดบินสิบใบทำลายแท่นวางที่สูญเสียการปกป้องของกรอบกั้น ในอีกด้านหนึ่ง ซื่อเฟิงกลับไปเมืองใบไผ่แดงแล้ว ปัจจุบันจำนวนผู้เล่นในเมืองใบไผ่แดงเพิ่มขึ้นมากขึ้น ถนนเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ขายอุปกรณ์ธรรมดา เลเวลศูนย์ถึงสอง และหนังสือ skill พื้นฐาน ซื่อเฟิงดูในกระเป๋าของเขา ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วที่เหรียญทองหยุดเข้าบัญชีของเขา เขาจึงตัดสินใจไปขายของบางอย่างก่อนที่จะไปส่ง quest แบบแปลนตีเหล็กก่อนหน้านี้ขายหมดแล้ว ซื่อเฟิงหยิบแบบแปลนตีเหล็กเกราะอกเกลเมอร์อีก ยี่สิบ ชิ้น แล้ววางที่บ้านประมูลเพื่อขายเป็นชุด ในเวลานี้มีคำขอสื่อสารจากเจนเทิลสโน สามชั่วโมงนับจากนี้ พบกันหน้าทางเข้าสุสานดาร์กมูน เตรียมทีมของเจ้าให้พร้อม และนำยาที่จำเป็นมา อุโรโบรอสของเราต้องคว้าการเคลียร์ครั้งแรกของ dungeon นี้ให้ได้ในครั้งนี้ เราจะคาดหวังการแสดงของเจ้า น้ำเสียงของเจนเทิลสโนเย็นชามาก ราวกับเธอกำลังออกคำสั่ง แตกต่างจากการพบกันเมื่อครู่อย่างสิ้นเชิง จะทำตามครับ ผมจะมาถึง สาม ชั่วโมงนับจากนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงไม่ได้ใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะนั่นเป็นทัศนคติปกติของเทพธิดาหิมะ เขาคำนวณเวลา คิดว่าน่าจะทำได้ พวกเขาไม่ได้แลกเปลี่ยนคำพูดที่ไม่จำเป็น ตัดการเชื่อมต่อทันที หลังจากนั้นซื่อเฟิงซื้อชุดการ์ดและหินแข็งที่บ้านประมูล เขายังซื้อวัสดุที่จำเป็นในการทำอุปกรณ์บรอนซ์และอุปกรณ์ Mysterious Iron หลังจากเก็บวัสดุไว้ในธนาคาร ซื่อเฟิงไปซื้อม้วนเวทมนต์และยาที่จำเป็น จากนั้นเขาก็วิ่งไปยังซากปรักหักพังเพื่อส่ง quest หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะร่วมทีมกับอุโรโบรัส เพื่อเคลียร์ dungeon สุสานดาร์กมูนครั้งแรก ติดตามการผจญภัยต่อได้ในบทที่ เก้าสิบห้า สุสานดาร์กมูน ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ